ในเมืองที่ใครก็อยากเป็นใหญ่ มีแก๊งหนึ่งที่ไม่ได้ใหญ่เพราะปืน แต่เพราะใจ ฟิว ฉายาแป๊ะปาไลยก์ ผู้นำที่เคยหลงผิดแต่เลือกจะไม่ผิดซ้ำ รักเพื่อนพี่น้อง ไม่เคยมองคนในแก๊งว่าเป็นลูกน้อง แต่มองว่าเป็นครอบครัว มอส ฉายายาใจคนจน ม้าขาวสุราษฎร์ธานี พ่อค้าอาวุธและยาเสพติด ผู้เชี่ยวชาญในการหาของหายาก ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม สิบหก เอ เค สี่สิบเจ็ด หรือแม้แต่ระเบิด ถ้ามีเงินพอเขาจะหามาให้ได้ นาย ฉายานายน้อย เก่งในการวางแผน ด้วยร่างกายที่อ้วนใหญ่ของเขา แม้จะสู้กับคนมีอาวุธมีด เขาก็ไม่หวาดกลัว และพร้อมจะบวกเสมอ แต่สิ่งที่ทำให้เขามีค่ามากกว่านั้น คือความสามารถในการวางแผนกลยุทธ์ มันทำให้แก๊งปาลิไลยเหนือกว่าแก๊งอื่น แม้พวกเขาไม่ใช่คนดี แต่พวกเขาไม่เคยทอดทิ้งกัน แป๊ะปาไลย แก๊งแห่งไชยา